รู้สึกเธอจะยั่วเราจนวินาทีสุดท้ายเลยนะ เอาสิมีอะไรจะพูดหรือจะยั่วอีกก็ว่าสิให้หมด ไปแล้วจะไม่ได้พูดไม่ได้ยั่ว หลวงพ่อดำพูดประชด ก็ยั่วหลวงพ่อแล้วผมมีความสุขนี่ครับ แต่เอาเถอะ ถ้าหลวงพ่อไม่สบอารมณ์ผมก็จะหยุดพูดหยุดยั่ว จะเปลี่ยนเป็นถามแทน ผมขออนุญาตถามนะครับ เธอจะถามอะไรก็ถามได้เลยเราอนุญาต คือผมจะถามเรื่องผีดิบนะครับ ในภูมิ31เราจะจัดเขาไว้ในภูมิไหนครับ แต่ที่แน่ๆคือต้องเป็นทุกขติภูมิอย่างแน่นอน เธอคิดว่าภูมิไหนดีล่ะ อาจารย์ย้อนถาม ถ้าให้ผมคิดผมก็จะคิดว่าอยู่ในภูมิอสุรกายครับ เธอมีเหตุผลอะไรจึงคิดเช่นนั้น เพราะทุกขติภูมิหรืออบายภูมิมีอยู่สี่ได้แก่ นรกเปรตอสุรกายและเดรัจฉาน ผีดิบไม่จัดอยู่ในนรกหรือเปรต เพราะพวกสัตว์นรกและพวกเปรต เป็นโอปปาติกะ ส่วนพวกผีดิบมีร่างกายที่เป็นกายเนื้อ แต่เป็นกายที่ไม่มีวิญญาณครอง จึงไม่ใช่เดรัจฉาน วิญญาณจะเข้าร่างเฉพาะตอนที่ออกไปหากินเท่านั้น ผมจึงจัดพวกเขาไว้ในภูมิอสุรกาย หลวงพ่อว่าผมคิดถูกไหมครับ เธอคิดว่าเธอคิดถูกหรือเปล่าล่ะ หลวงพ่อในป่ายั่วบ้าง ผมก็คิดว่าผมคิดไม่ผิดหรอกครับ ถ้าเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อจะคิดว่าอย่างไรครับ เราก็คงคิดอย่างที่เธอคิดนั่นแหละ เพราะความจริง มันก็เป็นอย่างนั้น แล้วเราก็ไม่เคยคิดอะไรที่ผิดไปจากความจริง ครับ ทีนี้ผมก็หมดข้อสงสัยแล้วเห็นจะต้องกราบลาหลวงพ่อไปก่อน แล้วผมจะทำการบ้านมาส่งนะครับ ท่านกราบอาจารย์3 ครั้งแล้วจึงเดินหายเข้าไปในป่า หลวงพ่อเกษมเพิ่งสรงน้ำเสร็จครั้นเห็นภิกษุอาคันตุกะเดินมาก็รู้ด้วยวรปัญญาว่า อาคันตุกะรูปนี้ไม่ใช่พระธรรมดา เพราะถ้าท่านเป็นพระธรรมดา ลูกศิษย์จะไม่ยอมให้เข้ามาโดยง่ายอย่างน้อยเขาต้องมาเรียนให้ท่านทราบเสียก่อน ท่านไม่ได้รับแขกมานานแล้วเพราะคนที่มาน้อยคนนักจะมาขอธรรมะส่วนใหญ่จะมาขอหวย ประชาชนคนไทยชอบเล่นหวยกันเหลือเกิน มีทั้งหวยรัฐบาลที่ถูกกฎหมายและหวยเอกชนที่ผิดกฎหมาย ซึ่งตำรวจปราบแล้วปราบอีกก็ยังไม่หมดไม่สิ้น เลยต้องทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เสียบ้าง ท่านพระครูคุกเข่ากราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้วกล่าวว่า ผมพระภิกษุเจริญทิตธรรมโม จากวัดป่ามะม่วงมากราบหลวงพ่อครับ พระครูเจริญที่กำลังเดินธุดงค์อยู่กับหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเอง หลวงพ่อเกษมพูดเหมือนกับรู้จักท่านและอาจารย์ของท่าน หลวงพ่อรู้จักผมกับหลวงพ่อดำหรือครับ คุณคิดว่าผมรู้หรือเปล่าล่ะ ผู้อาวุโสกว่าย้อนถาม คงรู้นะครับและที่สำคัญคือ หลวงพ่อรู้ว่าหลวงพ่อดำ คือหลวงปู่เทพโลกอุดรซึ่งเรื่องนี้ผมเองไม่ค่อยแน่ใจ สงสัยอยู่เหมือนกันว่าท่านต้องเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วผมก็ยังสงสัยมากไปกว่านั้น สงสัยว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรคือพระอุตระ ซึ่งเป็นพระธรรมทูตที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา อย่างดินแดนสุวรรณภูมิ เมื่อพุทธศักราช 234 ใช่ไหม ถามตรงกับข้อสงสัยของท่านพระครู ทำไมหลวงพ่อทราบ ภิกษุวัย 45 รู้สึกแปลกใจ ทำไมผมจะไม่ทราบล่ะ แต่พระธรรมทูตที่เป็นพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงส่งมายังดินแดนสุวรรณภูมิมี2 องค์นะครับหลวงพ่อ ผู้อ่อนวัยกว่าท้วง ถูกแล้วท่านมากันสององค์ องค์หนึ่งชื่อพระโสนะ พระธรรมทูตองค์นี้ ท่านไปเผยแผ่ในพม่า ส่วนพระอุตตระ ท่านเผยแผ่ในไทย ทุกวันนี้ ท่านก็ยังอยู่กับพวกเรา แต่คนเห็นท่านยาก เพราะท่านไม่ให้ใครเห็น นอกเสียจากบุคคลผู้นั้น มีบุญวาสนาจริงๆคุณเป็นผู้มีบุญวาสนามากนะ ขอบคุณครับ หลวงพ่อครับ ผมแปลกใจอยู่เรื่องหนึ่ง คือก่อนผมมา ผมถามหลวงพ่อดำซึ่งบัดนี้ผมแน่ใจแล้วว่าท่านคือหลวงปู่เทพโลกอุดร ผมถามท่านว่า หลวงพ่อรู้จักท่านหรือเปล่า ท่านตอบว่าไม่รู้จัก แต่ทำไมหลวงพ่อรู้จักท่านล่ะครับผมชักงงเสียแล้วสิ สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกกังขาพระอรหันต์จะพูดปดได้อย่างไรกัน หลวงพ่อเกษมรู้ความคิดของภิกษุอาคันตุกะจึงกล่าวว่า ไม่ต้องงง ที่ท่านบอกว่าผมไม่รู้จักท่านนั้น ท่านหมายถึงว่าผมไม่เคยเห็นท่าน ท่านตอบคุณไม่ใช่หรือว่าที่ท่านไม่รู้จัก เพราะท่านกับผมไม่เคยเห็นกันและกัน พระอรหันต์ไม่พูดปดหรอกคุณอย่าคิดว่าพระอรหันต์จะพูดปด นั่นสิครับแม้พระอรหันต์พูดปดไม่ได้ แต่พูดให้คนงงได้ ผมงงไปหมดแล้วนะครับนี่ อย่าเพิ่งงง เอาล่ะ คุณมาเหนื่อยๆนิมนต์สรงน้ำให้สบายกาย สบายใจก่อน แล้วค่อยมาคุยกัน ท่านชี้ไปที่ตุ่มน้ำลายมังกรใบใหญ่ที่ตั้งอยู่หน้าห้องสุขา ขอบพระคุณครับ ผมชักรู้สึกเหนียวตัวอยู่เหมือนกัน ไม่ได้สรงน้ำมา3 วันแล้ว นี่ถ้าเป็นพราหมณ์รับรองบาปท่วมตัวเลยนะครับ พวกพราหมณ์เขาถึงต้องอาบน้ำล้างบาปกัน เขาว่าบาปกรรมที่ทำ สามารถล้างออกได้ด้วยน้ำ บาปที่ทำตอนเช้าล้างออกตอนเย็น บาปที่ทำตอนเย็น ล้างออกตอนเช้า เขาจึงอาบน้ำล้างบาปกัน วันละ2 ครั้งเช้าเย็น ถ้าน้ำสามารถล้างบาปได้จริง พวกกุ้งหอยปูปลามันก็บริสุทธิ์กว่าพวกเรานะครับหลวงพ่อเพราะมันอยู่ในน้ำ นั่นสิ เมื่อพราหมณ์มาถามพระพุทธเจ้าว่า ศาสนาของพระองค์มีการอาบน้ำล้างบาปหรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า มีการล้างบาปแต่ไม่ได้ใช้น้ำ ศาสนาของเรา ใช้ศีลล้างบาป คือมีศีลเป็นน้ำ มีศรัทธาเป็นท่าลงไปอาบ พระองค์ไม่เคยขัดคอใคร ใครเขาว่าอย่างไร ก็ไม่ทรงขัดเขา แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งหลักการของพระองค์ คุณก็เหมือนกัน เวลาไปสอนชาวบ้าน ก็อย่าไปขัดใจเขา เขาจะว่าอย่างไร ก็อย่าไปขัด ขณะเดียวกัน ก็ต้องยึดหลักการของเราไว้ ถึงคุณจะบริสุทธิ์หลุดพ้น แต่คนที่อิจฉาริษยา ก็ยังมี คุณจะต้องผจญกับคนพวกนี้ จนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่ง พวกมิจฉาทิฏฐิ มีทุกยุคทุกสมัย อย่าเพิ่งหมดกำลังใจเสียก่อนล่ะ ครับหลวงพ่อ ผมจะอดทนจนกว่าจะตาย จะใช้กรรมให้หมดเพราะชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของผมแล้ว กรรมของคุณมันหนักมากนะ แล้วคุณก็ต้องใช้เพราะไม่มีใครเขามาทำให้คุณ คุณเป็นคนทำก็ต้องชดใช้ด้วยตัวคุณเอง ผมดูแล้วเห็นว่า คุณต้องเผชิญปัญหาทุกด้านเลย แต่ในที่สุด ก็สามารถเอาชนะ อุปสรรคทั้งปวงได้ คุณเป็นนักสู้ที่เยี่ยมยอดมาก ผมขอชมเชย หลวงพ่อก็เป็นนักสู้ที่ยิ่งยวดนะครับ สู้กับโรคภัยไข้เจ็บผมได้ยินมาว่าหลวงพ่ออาพาธเป็นมะเร็งในกระดูก แต่หลวงพ่อสามารถข่มเวทนาได้ นั่งคุยกับผมเหมือนกับว่าไม่ได้เจ็บป่วยอะไร ผมชื่นชมในความอดทนของหลวงพ่อครับ คนเราก็มีกรรมต่างกันนะคุณ เอาละ คุณไปสรงน้ำเถอะ เดี๋ยวผม จะเตรียมน้ำปานะถวาย หลวงพ่ออย่าลำบากเลยครับผมเกรงใจ ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจอะไรหรอก ธรรมเนียมไทยเราต้องต้อนรับขับสู้ผู้มาเยือน เหมือนที่ท่านสอนไว้ว่า เป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณ ใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ ทั้งน้ำท่าตามมีและตามเกิด ให้เพลิดเพลินกายา กว่าจะกลับ คุณไม่เคยได้ยินหรือ เคยครับ เมื่อเคยก็ไม่ต้องเกรงใจ ไปเถอะตามสบายนะ ท่านพระครูจึงกราบท่าน3 ครั้งและลุกออกมาเพื่อส่งน้ำ สมภารวัดป่ามะม่วงใช้เวลาส่งน้ำ10 กว่านาที ครองผ้า3 ผืนเรียบร้อยแล้วจึงกลับมานั่งที่เดิม หลวงพ่อเกษมมิได้ลุกไปไหน หากเบื้องหน้าท่าน มีน้ำผลไม้วางอยู่2 แก้ว นิมนต์ฉันน้ำปานะ พูดพร้อมกับส่งแก้วบรรจุน้ำผลไม้ให้ส่วนอีกแก้วหนึ่งท่านฉันเป็นเพื่อนอาคันตุกะ ท่านพระครูเริ่มตั้งคำถามในใจ หลวงพ่อองค์นี้ท่านต้องเป็นพระอภิญญาอย่างแน่นอนดูเถอะนั่งอยู่เฉยๆก็มีน้ำปานะมาวางอยู่ตรงหน้า แสดงว่าท่านต้องเสกมาเพราะถ้าลูกศิษย์เอามาถวายก็ต้องนำมาแก้วเดียว คิดดังนี้แล้วจึงยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม อย่าไปสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเลย คืนนี้คุณพักที่นี่ก็แล้วกัน มีเรื่องจะคุยกับผมไม่ใช่หรือ แล้วไหนจะต้องทำการบ้าน ส่งหลวงปู่เทพโลกอุดรอีก กว่าจะเสร็จก็ค่อนรุ่งกระมัง หลวงพ่อเกษมพูดเพราะรู้จุดประสงค์ในการมาของท่านพระครู สมภารวัดป่ามะม่วงจึงพูดออกตัวว่า หลวงพ่อล่วงรู้ความคิดของผมทุกอย่าง แบบนี้ผมก็เขินแย่สิครับ จะเขินไปทำไม ผมไม่มีเจตนา จะพูดให้คุณเขิน เพียงแต่จะพูดให้คุณสบายใจเท่านั้น เอาล่ะ ทีนี้ คุณมีอะไรก็ว่าไป หลวงพ่อครับทำไมหลวงปู่เทพโลกอุดรท่านจึงไม่มาพบหลวงพ่อ ทำไมท่านรู้จักหลวงพ่อทั้งที่ไม่เคยพบกัน ก็คุณเรียกท่านว่าหลวงพ่อในป่าไม่ใช่หรือ ในเมื่อท่านเป็นพระในป่าก็แสดงว่า ท่านชอบอยู่ป่า จะให้มาอยู่ในวัดท่านไม่มาหรอก เหตุนี้ท่านจึงไม่มากับคุณ ส่วนที่คุณสงสัยว่าทำไมท่านจึงรู้จักผม ก็ขอตอบว่าท่านรู้จักพระสงฆ์ทุกรูปในโลก รู้ว่ารูปไหนดี รูปไหนไม่ดี ท่านรู้ได้ทุกเรื่องหากต้องการจะรู้ เอาอย่างนี้นะ ท่านให้คุณทำการบ้านเรื่องผมไปส่งท่าน ผมก็จะทำการบ้านเรื่องท่าน ฝากคุณไปส่งด้วย คุณมีกระดาษดินสออยู่ในย่าม เอาออกมาจดการบ้านของผมด้วย ท่านพระครูจึงหยิบกระดาษและดินสอออกมาจากย่าม แสงตะเกียงค่อนข้างริบหรี่ หากท่านก็ใช้แสงแห่งปัญญาซึ่งสว่างไสวกว่าเข้าช่วย พร้อมแล้วครับนิมนต์หลวงพ่อบอกการบ้านครับ การบ้านของผมมีชื่อว่า คาถาบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดร พอผมนึกถึงท่าน คาถานี้ก็ผุดขึ้นในใจ ผมไม่ได้เป็นผู้รจนาหรอก มีคนเขารจนาไว้นมนานแล้ว อยู่ๆก็ผุดขึ้นมาในความคิด แล้วผมก็จำได้ทุกตัวอักษร คุณพร้อมแล้วก็จดได้เลย ก่อนถึงตัวคาถาให้เขียนว่า ตั้งนะโมสามจบ เรื่องตั้งนะโมสามจบก็มีที่มานะ เกิดที่สุสานไตรลักษณ์ของผมนี่เอง คุณอยากฟังไหมล่ะ อยากฟังครับหลวงพ่อกรุณาเล่าให้ผมฟังเพื่อประดับความรู้ด้วยเถอะครับ แต่ถึงคุณไม่อยากฟังผมก็ต้องเล่า เพราะคุณต้องมีหน้าที่สอนญาติโยมเขา ส่วนผมเลิกสอนแล้ว สังขารไม่อำนวยหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือ คนสมัยนี้ เขาไม่ต้องการเรียนรู้ ไม่สนใจเรื่องการพัฒนาตน สิ่งที่เขาสนใจคือวัตถุ เขาอยากได้แต่วัตถุ ไม่อยากได้ธรรมะ สมัยที่ผมยังแข็งแรง ผมเคยสอนนะ แต่เชื่อไหม คนที่มาน่ะ เขามาขอหวยกัน มาขอเลขเด็ด ผมพูดอะไรออกไป เขาตีเป็นตัวเลขหมด พากันไปเล่นหวยใต้ดินบ้าง บนดินบ้าง พอถูกก็เมาเอาว่าผมขลัง เลยยกขโยงกันมาใหญ่ ผมเห็นท่าไม่ดี ก็เลยงดรับแขก แต่ถ้ามีคนมาขอธรรมะ ผมให้นะ ถ้าขอหวยไม่ให้ แล้วมันเกี่ยวข้องกับนะโมอย่างไรครับ ท่านพระครูชวนวกเข้าหาเรื่องเดิม คือมีนายอำเภอคนหนึ่ง เขาพาลูกน้องมาถวายสังฆทาน แต่เขาไม่รู้เรื่องพิธีกรรมเลย กล่าวคำถวายก็ไม่เป็น ผมจึงบอกเขาว่าให้ตั้งนะโมสามจบก่อนถวาย เขาก็ทำตาม เขาว่าอย่างไร คุณรู้ไหม หลวงพ่อเฉลยดีกว่าครับ เขาก็ว่านะโม นะโม นะโม สามจบจริงๆ ผมทั้งขำทั้งสังเวชใจ ผู้นำไม่รู้เรื่องพิธีกรรม แล้วจะนำเขาได้อย่างไร ผมว่าคนแบบนายอำเภอคนนี้ยังมีอีกมากนะ มากมายมหาศาลเลยครับหลวงพ่อ ผมเป็นพยานได้ อย่างที่วัดของผมก็เหมือนกัน คนนี้เป็นอธิบดีนะครับ มาแบบเดียวกับนายอำเภอเลย ผมบอกให้ว่านะโมสามจบ เขาก็ว่านะโม นะโม นะโม ผมก็จดจำไว้ว่า นี่คือข้อบกพร่องของพระสงฆ์ที่รู้แต่จะรับ แต่ไม่รู้จักให้ พระสงฆ์จะต้องให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่รู้จักรับอย่างเดียว ผมรู้ตระหนักในเรื่องนี้ดี ก็เลยถือโอกาสสอนอธิบดีเสียเลย ถ้าเขาจะโกรธและไม่มาวัดผมอีกเลย ผมก็ไม่สนใจ เพราะถ้าเราให้ของแท้ แต่เขาไม่ยอมรับ อยากจะรับของปลอม ผมก็ต้องตามใจเขา แล้วหลวงพ่อทำอย่างไรกับนายอำเภอคนนั้นครับ ผมก็ทำอย่างคุณทำนั่นแหละ คือสอนเขา แต่นายอำเภอคนนั้น เขาทิฏฐิสูง เขาโกรธผม หาว่าฉีกหน้าเขา คนเราลองได้มีทิฏฐิก็จบกัน ผมก็เลยปล่อยเขาไป ปลอบใจตัวเองว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม